ดาตพลอยนี่บ่맞เจอทานิบ่แม่นดาตะปะทานนี่บักเราโอวาดาเลมิวอคีวิสคอนซินกับอเมริกาดาตไทย맞เจอวาดาสุกบสดาคือโคติภาษาอปุจเจวดาคือเมืองเนาะโอวาดาเลดิเกออุอิสุมียาดเพ็ดกะดอเอ่อโควาดาดิลมหมอลาอีดอนบุพุทเธอภูเราวิบลอยนี่แลดโพตุจัณฑ์ติพะดาตฤยนี่โอวาดาเลออริกาเอาละก่อมาแล้วกามมาเชื่อวาดา อุกเยสตาลู่นี่ตะกันลาอุยร้อนนี่เด้อสู้ดูหมดทุหมดขวานี่รีเมอเนาะความยนนี่เดลีเดอร์พื่อูอุยได้ตะกันลาเดอรีเมอี่เนาะซูมียาตะเพื่อเนาะตาเพื่อนยนี้กันยอผู้ป่าผู้ตายเยกัคือกับอุ้ยได้แล้ววิงก็ไมด้แล้วกูพิยเนาะแล้วก็ฟินแรงไอไทยอุยด้เนาะแล้วกินแรก็มาเจอไได้คือผู้บอจ๋อเนาะตุก้เย่แล้วกัปุ๋ยเวด้อ่าตาเห็นปาขกยนอนหล่า now oeda the leader club ni kelani a oeda takala yim ni no no su minya the club do no pala am ma che ka ni no ko oeda ka new york lo ko chenida oeda lo win ni le livington a with us no okay win livington the way no way wilson the way no kelani the way as to think ba putta ma che oeda sikyi yit na ta ki ta ta คุยตัวไปดานบลอนี่แต่แต้มเมื่อที่เราสู้อ่าอยากคุตัวไปดามิ้นสิยะะตะเพื่อนบ่เลยจ้าเลยเอาไว้ดาเลยนะครับทุกท่านว่าเนาะเออเทลนี่เด้อพวกกันละตัวได้เนาะโอไว้ละนี้เด้อคืออยู่เนาะคุยบลอนี่เนาะสุญญะตะถล่บเนาะถ้าตู้อยู่นี่ฟอร์วินอีเบียน่าตุโกตะโคนูชีเยดุอตามาเจนามมาเจเบดสุคีเยซูดูศิลปะตาโลกขี้กันละเยี่ยมเมืองนี่เนาะเนาะ ซูมิเอาเพื่อนเนาะตัตเพื่อนนี้กันยาผู้ตดเนาะอลิจเจียกออเมริกาแล้วกว่าตอผูรุ่นแม่เนี่ก็ไได้เลยอเอวาทูปามาเจอไปได้สกีเยตตัลลูทีท่พัเห็นลุยกะละเนาะอได้เลยลีเดอเพื่ออเนาะเอาไวงไม่ได้เนาเลยสกีเยตกปเนาะอรเดอามาเจอเลื่องวาเชื่อขาไได้เนาะเนาะจิรกรีนีเอาไ้ได้อเดอเพื่อเนาะตัวคู่เพื่อนนี้ไอ้ใครวามาเจอกรีนี่เนาะตูวคู่ติด ดูป้ทรผนนี้เยดุน้าตามาเจอมาเจอเด้กรนี่ามบ้ากบ้าแค่นี้ขีกะละน้าเลยหลีกเด็กตัุยต้วนี้ซูมยนตนี้ความาเจอได้ในกบเวดากเรน Christian Fellowship of Pittsburgh น้าเลเอทนซิานียาน้เอาเวด้ามาเจอเวด้กรนนี่วาบ้ากบ้าแค่นี้ตะกะละคุยเมนี่เนาะน้าอากัเตอร์ตัอนี้น้าตาตกวนี้ซูเวโกลามิลเมสูรี United FC น้ดอเอาเวด้า สลดทูอกว่าที่พูโูเกืดดูทูอกว่าที่พูโคโูว่าต่อเรมมนี่ก็ไม่ได้มีเลเลวอีกะตอนนี้กาเดอจอกรีนี่อะาวปาติดผ้านโอเสินพอมินิสุต้ามาเจว่ากรีนี่ว่าบ้าก็บ้าแค่นี้แต่กันหลังลุยเมือนี่ยอาอนเอาไว้ไม่ได้เลยกรีนี่ติาวะอาคูตาดนในเดลิเดอร์คีตูนี่เนะเอาไว้ที่เราเลือกี้เย่อะว่าบ้ามูบ้าดาอาซปุเนะเอาไว้ได้ดี่ตอนเอาไว้กกี สืเกลิกอยู่ไม่ได้หนอดีเดลีเดอร์เคลืบบ้านถักวยนอกกวยข่าข่าสิทธิภาพสุกเหราหนอเวมีไว้ได้สือจิตเด้อนอเลยสือเชื่อพอสิทธิารนอบางทีหนเนี้ยสือเลืรกาสืบูรีนี่นอดีใจลวันมาเจอตาิทธิเด้อสืซึกที่บ้านกระดากีนอคือจิเด้อสิทธิอาาตันเล็กเกเนระนสิรือสิบหกวัมานอเลยสือเอว่าสุว่ากันหรือดนเอว่าสิบกว่นอกรณีว่าบ้าก็บ้าเขตสิทธิภาเลยสื่อเชื่อพอมาเจออาสิ ลูกว่กอย่างนี้นโอเคมาทำบะหมี่บะเนาะ<ช>โอเคมียัไดนคออะไรแ,แ่นี้ยงเข้าประกมากระเจอ,อกี่เราเป็น่าวบามูตตกุที่เทยหรอตามหรือหรอ